ตอนนี้ปิดเทอมแล้วนะครับ ก็เลยพาเบอร์รี่มาทำสีผมสักหน่อยนะฮะ ที่ร้าน Hair World นะฮะ ชั้นหนึ่ง
ถึงขั้นตอนล้างผมมาตอนนี้ล้างผมก่อนหลังจากที่ไม่ได้สระมาสิบห้าวันแต่ว่า
สิบหกวัน
<laughs>
ตอนนี้ก็ทำการเป่าผมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินสักสามชั่วโมงดีไหม อยู่ยันร้านปิดนะ
ต้องถ่ายรูปก่อนนะ
นี่เรา เออ
ไหนวะ
ตอนนี้ก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมแม่ นี่ก็เกือบเสร็จแล้วนะเนี่ยเพราะว่าสีมันออกแล้วเนี่ยดูดิ
ใช่ ถูกต้อง โอ้ย
เยี่ยโห
เด็กฝรั่งเราจะมีลูกเป็นเชื้อชาติอะไรเนี่ยพ่อ
ฮะ เดี๋ยวตอนนี้ก็
<laughs> ลูกเราจะเปลี่ยนสัญชาติละ
ทำนาจะต้องพักกินอาหารก่อนนะฮะ
<laughs> จะเป็นสัญชาติละ
เนี่ยฮะ ตอนนี้เบอร์รี่กำลังหมักผมอยู่นะโอ้ย
ปัดกินเนี่ย <laughs> เหมือนนางเงือกอะ
<laughs>
<laughs> เหมือนนางเงือกเลย
ตอนนี้กำลังหมักทรีทเมนต์อยู่นะครับ นี่ เป็นเวลา สิบห้า นาที ตอนนี้ก็ได้เวลา สิบห้า นาทีแล้วมั้ง
ยังเหลือประมาณห้านาที
อ๋อ ฮะ ตอนนี้ก็กำลังทา
ใส่วิตามินหน่อย
ครีมบำรุง วิตามิน
วิตามินเอถึงแซด แต่ต้องลงความกระเป๋า
อ่า ตอนนี้ก็เป่าผมแห้งแล้วนะฮะ เมื่อกี้ ตอนนี้ก็สวยแล้วนะฮะ จริงๆแล้วไม่ต้องทาสีก็ได้เนี่ย
วาซาบิ
จริงๆไม่ต้องลงสีก็ได้นะ เอาไป
นี่สีของก็สวย
ไปถ่ายรูปสักสองสามวันนะฮะ สีที่บริจะทำมันคือเป็นสีวาซาบินะฮะ นี่ฮะ
สวยมาก
สวยมากเลย เนี่ยแม่ช่วยจัดทรงนะฮะ เป็นช่างเก่านะของแม่
นิ้ว before
นี่เป็นนี่เป็นช่างเก่าวะเนี่ย ช่างซ่อมรถ
before after
<laughs>
อืม นี่เป็นคนแรกเลยอ้าวเดี๋ยว before after เลยโอ้เหลือง้
โอ สวยจริงอ่ะกลางคืนดับไฟนี่มองเห็นเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย ยิ้ม เลี้ยงข้าวด้วยนะวันนี้ ว่า แป้งอะไร มั่ว ไม่ใส่เอาดีๆ
อ่ะนี่ แม่เป็นลูกมือช่างนะฮะ
ที่ต้องคนป่ะทำไมมันไม่เสร็จแล้วครึ่งเดียวนะครึ่งเดียวโอเคครึ่งเดียว
บีบ
รูดรูด อืมนักบ่งมันค่าสี เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จนะจ๊ะตอนนี้เขากำลังรีดเอายังยัง
เฮ้ยติดจริงด้วยอ่ะ ติดถุงมือหมดเลยอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ รูดละถึงเวลาการรูดรูดรีดรีดเนาะ เสร็จเต้าว่า
เนี่ยฮะพอเราลงสีเสร็จแล้วก็ต้องแรปออกนะฮะ นี่พี่เขาแรปแล้วแม่ เมื่อก่อนเขาแรปทุเรียนขายไงนี่เขาว่ามาเปลี่ยนมาแรปผมแล้ว
ใช่มันต้องมีพื้นฐานด้วยไม่งั้นจะพูดอะไรไม่ได้
ฐานใช่ ตอนนี้ก็พักไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ถึงขั้นตอนล้างผมเนาะ ที่อื่นใช้ฝักบัวนะ ที่นี่ใช้สายชำระ
ค่ะ เอามาอร่อยไม่เสร็จเลย
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะ
ห้าสองห้าศูนย์ห้าพันของบริห้าพันของพ่อสองร้อยห้าสิบ
โอ้ โอ้โห
พ่อต้องเลี้ยงแม่
ห้าพัน
พ่อต้องเลี้ยงแม่ พ่อต้องถกพ่อต้องถกงอก
ห้าพัน ห้าพันนี่เราไปดาวไอโฟนได้เลยเนี่ย ห้าพัน นี่ก็ใช้น้ำแร่ในการล้างผมมันเนี่ย มานั่งเลย
ตื่นเต้นอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกัน
เรียงออกเลย
โอ้ มันเหมือนสายไหมเลยเนาะ
ได้แล้วสีเขียวสมใจแล้ว นี่ผลงาน
ไอ้ที่มันเหลืองๆนี่ทำไมไม่ติดนะ
ไม่ทั่ว
อ๋อ
อะไรไม่ถึงนะพี่
หมายว่าฟอกอะตอนฟอกสีมันไม่สม่ำเสมอไง ตอนนี้ก็ทำสีผมเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรรับประทานกันนะครับ ไม่รู้ว่าร้านค้าจะเปิดอยู่หรือเปล่า ร้านข้างล่างก็ทยอยเก็บกันแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้ร้านอาหารแล้วนะฮะ เป็นร้านประจำอีกแล้ว แหลมเจริญซีฟู้ด ตอนนี้แม่ก็กำลังจะสั่งยำหอยแครงเหมือนเดิมแหละ ข้าวผัดทะเล ข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดปลาเค็ม อยู่แค่เนี้ย เดี๋ยวเราก็มาดูนะฮะว่าเราจะกินอะไรกัน เลือกไม่ถูกเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็สั่งอาหารมาแล้วนะฮะ
โอ้ย
เมื่อกี้พูดผิดนะฮะว่าทุ่มกว่า คือเบอร์รี่เสร็จสามทุ่ม เราไม่ได้ดูนาฬิกาไง นี่ตอนนี้
ฮัลโหลพ่อ
ตอนนี้ก็ อ้าว นี่สามทุ่มสิบเอ็ดแล้วนะฮะ ตอนนี้สามทุ่มสิบเอ็ดแล้ว ทำผมเสร็จประมาณสองทุ่มห้าสิบนะฮะ ตอนนี้ก็สามทุ่มสิบเอ็ดได้เวลาทานอาหารค่ำกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ
อาหารค่ำไม่ใช่อาหารเย็นมื้อเที่ยงมื้อเย็นมื้อเที่ยงมื้อเย็นรวมเป็นมื้อค่ำทีเดียว
ทาน ทานอาหาร นี่อาหารของเราก็จะมีข้าวผัดปลาทู ไม่ใช่แม่
ปลาเค็ม
ข้าวผัดปลาเค็มนะฮะ แล้วก็ของเบอร์รี่เป็นข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดทะเลจ้ะ
ข้าวผัดทะเล
ค่ะ
แล้วก็เป็นหอยแมงภู่
ผัดฉ่า
ผัดชา
ทอดมันปลากราย
ทอดมันปลากาย
แล้วเหลือเหลือ ยำหอยแครง
ยำหอยแครง
อันนี้หนูทานได้ลูก
นะฮะโอเคเดี๋ยวเราขอตัวทานข้าวกันก่อนนี่มือค่ำนี่
ไม่กินเนาะ
แม่แขวนท้องรอเลยฮะ เมื่อกลางวันแม่กิน โอ้ ถ้าแม่ไม่กินที่บ้านนะแม่ตาย
ตายตายอย่างเดียว
<laughs> แม่ได้ผัดกะเพราพ่อไปแม่รอด
ตายยังเขียด
ตอนนี้ค่าอาหารทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทนะฮะ ก็คือเขาจะเก็บตังค์ก่อนนะครับ เพราะว่าครัวเขาปิดแล้ว เราก็น่าจะเป็นลูกค้าคนสุดท้ายของในวันนี้นะฮะ ใช่
สุดท้ายทั้งร้านน้ำผมแล้วก็สุดท้ายทั้งอันนี้
ค่าอาหาร พันแปด นะฮะ ค่าทำผมห้าพัน
พันแปดยี่สิบแปด
ห้าพันสองร้อย นะฮะ
ปิด ได้ได้เลย
ตอนนี้เราก็ทานข้าวทานอาหารเสร็จแล้วนะฮะเราก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถรถจอดอยู่ชั้นสองนะฮะตรงที่ล้างรถเราล้างรถเอาไว้เพื่อที่จะมีที่จอดรถนะครับแล้วก็ร้านร้านทำรถเอ้ยร้านล้างรถนี่ต้องโทรมาตามเพื่อที่จะเอากุญแจมาให้เรานะฮะเพราะว่าเขาปิดสองทุ่มจะทำผมยาวนานยันสามทุ่มเลยพอทำเสร็จก็ทานอาหารกันตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มห้าสิบแล้วเราก็กำลังจะเดินไปที่รถเพื่อที่จะกลับบ้านเรากลับไปนอนพักผ่อนกลับไปนั่งดูทีวีจอแปดสิบห้านิ้วที่เราซื้อมาขึ้นขึ้นจะไปช็อปอะไรกันไปไปขึ้นขึ้นชั้นสองนะไม่รู้จักอิ่มกะเพราไม่เคยอิ่มไม่ใช่หรอกแม่นะไม่เคยอิ่มไม่ใช่แค่กะเพราที่ไม่เคยอิ่มแม่ด้วย
เอ้ย เช้ากลางวันเย็นไงก็รวมกลางวันเดียว
โอ้โหรวมรวมพรุ่งนี้ด้วยทีเดียว นี่ฮะเดินไปกินไปแล้วซ้ายขึ้นมาอีกเลยลูกขึ้นไปเลย
<laughs> ต้องซื้อมาไม่กิน ชอบอ่ะ
สองเลยใช่ไอ้ที่ครึ่งครึ่งนะมันเป็นที่จอดรถที่จอดรถมันมีครึ่งไงนี่ฮะซื้อมาให้ลูกเพื่อที่จะได้แก้หิวตอนทำผมแต่แม่ซัดทั้งกล่องแล้วเส้นผมลงไปคอเคลียร์กับ <laughs> ปูอัดเลยนะซ้ายเลยจะซ้ายเดินตรงไปจะผ่านชาตาเมียก่อน
เหลือเราคันเดียวอะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถแล้วนะฮะเรามารับรถที่จุดล้างรถนะฮะตอนนี้พนักงานล้างรถเขาก็กลับไปนอนกก
ตีพุงแล้ว
ครอบครัวเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ นี่ที่ล้างรถเราล้างเพื่อที่จะมีที่จอดรถนะฮะ จริงๆไม่ได้เลอะหรอกฮะเราละ
ไม่ เลอะ <laughs> ตั้งแต่ไปน้ำตกไหมไม่ล่ะ
<laughs> อะไรอ คือมันมันมันดีตรงที่เราไม่ต้องหาที่จอดรถไงเพราะว่าวันอาทิตย์มันจอดรถยาก
ใช่ ถือ โอ้ย ขับไปหมดแล้ววะ
โอเควันนี้ทำสีผมนะฮะทั้งวันเลยนะฮะวันนี้
วันที่สวนเสไม่ทั้งวันขึ้นมา
ใช่
มาบ่ายสามแล้วมั้งบ่ายสอง
โอเคภารกิจวันนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะทำสีผมใช่แล้วก็
ลุล่วงมาด้วยดี ต่างคนต่าง happy
ใช่ปะกลับบ้านกัน
ไป
ลุย
go home